ทนายเดชาแจ้งความหมิ่นประมาทแต๊งค์พงศกรศรีสุวรรณปมคดีแตงโมที่สภ.รัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรี นายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของนางพนิดาศิรยุทธโยธินหรือแม่ของแตงโมเดินทางเข้าพบทางด้านของรองผู้กำกับการสภ.จังหวัดนนทบุรีเพื่อที่จะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับนายแต๊งค์พงศกรและนายศรีสุวรรณจันยาข้อหาหมิ่นประมาทใส่ความผู้อื่นด้วยการโฆษณาทนายเดชากล่าวว่าวันนี้มาแจ้งความดำเนินคดีกับ2บุคคล บุคคลแรกเป็นดาราชื่อแต๊งส่วนอีกคนคือนายศรีสุวรรณข้อหาหมิ่นประมาทใส่ความผู้อื่นด้วยการโฆษณา คนแรกทางอินสตาแกรมส่วนอีกคนทาง Facebook กล่าวหาว่าผมเป็นทนายขยะเป็นคนที่ไม่มีประโยชน์อะไรต่างๆอีกมากมายนอกจากนี้กล่าวหาว่าได้มีการแย่งคดีคนอื่นอวยตัวเองว่าเก่งกว่าคนอื่นบ้างอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยพอดีผมมาพบว่ามีการกระทำความผิดในพื้นที่นี้ตนเลยต้องการมาใช้บริการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะเชื่อมั่นว่าตำรวจให้ความเป็นธรรมกับตนเรื่องที่เขากล่าวหาผมเนื่องมาจากคดีของคุณแตงโมดาราสาวพลัดตกจากเรือเสียชีวิตหาว่าผมเป็นทนายของคุณแม่แล้วบอกว่าผมเป็นทนายขยะโดยขยะมันเป็นสิ่งของไม่ดีแล้วผมก็เป็นคนมีชื่อเสียงถึงแม้จะไม่เอ่ยชื่อแต่คนฟังก็ทราบว่าเป็นใครเพราะทนายกูรูมีแค่ผมคนเดียวจะเป็นคนอื่นเป็นไปไม่ได้ใครๆก็ทราบกันทั้งนั้นแม้แต่ผู้การที่นี่หรือผู้กำกับการก็รู้ว่าหมายถึงใครผมอาจจะให้ท่านมาเป็นพยานให้ผมก็ได้นะทนายเดชากล่าวอีกด้วยว่าอยากจะฝากบอกว่ามีปากแล้วไม่จำเป็นต้องพูดทุกครั้งเวลาจะพูดอะไรก็ต้องผ่านสมองคิดว่าสิ่งที่เราพูดเป็นความจริงหรือเปล่าหรือถ้ามันเป็นความเท็จก็เป็นการใส่ร้ายผู้อื่นคนอื่นเขาเสียหายก็ต้องถูกดำเนินคดีแล้วไม่ต้องมาร้องขอชีวิตติดคุกอย่างเดียวได้มีการแจ้งความกับทางด้านของผู้กำกับการไปแล้วว่าไม่ประสงค์เจรจาใครที่ชอบมากล่าวหาผมชอบอวยตำรวจก็เพราะตำรวจเขาทำดีก็ต้องอวยไปด่าเขาได้อย่างไรเบื้องต้นได้มีการแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาส่วนจะมีพรบคอมพิวเตอร์ด้วยหรือไม่นั้นก็ขอให้เป็นดุลยพินิจของตำรวจส่วนหลักฐานต่างๆที่นำมาในวันนี้เป็นรูปภาพทางอินสตาแกรมที่ได้มีการเก็บรวบรวมไว้ส่วนที่มาแจ้งความที่โรงพักนี้ก็เพราะว่าตนมาเปิดเจอที่นี่หลังจากนี้จะมีการฟ้องอีกหลายต่อหลายคนเป็นพวกที่เรียนไม่จบและเป็นพวกหิวแสง